สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนกลางคืนเนาะ พ้อกันคือเก่า เฮาไปปักเบ็ดไว้ตอนพู้นแหละ ตอนค่ำ เพื่อมาแต่ปักเบ็ดกะจนได้ไต่โคมปักพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปดักกุ้งแล้วกะขึ้นมา เมือส่งเฒ่าแม่แล้วกะมาขุดไส้เดือนไปใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย ไปลุ้นนำกันมื้อนี้สิได้บ่ได้ สิหมานอยู่บ่ มันเปิดไฟค่อยมันกะดึดๆๆเนาะ มันเปิดแฮงๆโลด นี่กะมาใส่เบ็ด มายามเบ็ดเนาะ ใส่เบ็ดไว้แต่ตอนแลง ผมเว้าผิด พามายามเบ็ดมื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาก็ฝากเป็นกำลังใจแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดบ่รับชมก็เปิดคลิปปะไว้ก็ได้ ผู้ใดก็ขอบใจเบิดสุผู้สุคน ฮวงข้าว เบิ่งฮวงข้าวกลางคืนนี่พี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดนำกัน ขอให้หมานกันยังไค แถวนี้บ่เคยเอางัวมาผูกจักเทื่อ หญ้าหลายกะด้อ หลังแรกบ่ถืก ไปโดไป ดีโดมานำกลางคืน เพราะว่ากลางเว็นน่ะบ่อยากไปเด้ เพิ่นย่านไฟช็อตเพิ่น มันช็อตเพิ่นว่าหลาบ ช็อตเพิ่นผัดหลาบ เพิ่นบ่กล้าอยากมาปานใด ถืกอยู่บ่ ไป ไป ยังดึงเข้าไปในบัด มันก็บ่ถืกแล้ว มันหลุด มันสวบไปแล้ว ไป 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 เต้น เต้น โอ้ ความเก่ง <laughs> เต้นขึ้นต่อเลย หลังนี้น้ำขอนบ่ถืกบ่ ส่วนหลายยามมันนี่บ่อยากถืกดอกพี่น้องเอ้ย ยามแลง พี่น้องมาหลังนี่ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว ถืกเสยไหม กบบ่ใหญ่ กบน้อยนี่ โดโด อย่าเฮ็ดโด ตัวแรกแหกหมาน หมาน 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 ตัวแรกแหกหมาน ลุ้นไปต่อพี่น้องเอ้ย ตัวบ่ใหญ่ก็ยังดีที่มันถืก ยังคือเก่าล่ะ ไปโดไป ไปกับดีโด เบิ่งหลังนี่พี่น้อง ใส่ในน้ำขอน ถืกหรือบ่ถืกแหละ ใส่ในน้ำขอน โอ้ ถืก ถืก ถืกพี่น้อง ถืก กบน้อย ตัวบ่ใหญ่ปานใด ตัวที่สองอะ ส่ำนี้ก็เอา ตัวน้อยตัวใหญ่มันก็มันยามนี้พี่น้องเอ้ย ได้สองตัวน้อยนะ ส่ำนี้ก็ยังเบ็ดหลายหลังอยู่พี่น้องเอ้ย ลุ้นไปเรื่อยๆ ยามเช้าพุ้นแหละจั่งลุ้นตัวใหญ่ เพราะว่ากบใหญ่มันสิออกกินตอนดึกพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคันมันลมแล้วขี้กระเดือนแห้ง เฮาใส่อยู่ป่าเขานะไคแน่ บ่แห้ง ใส่อยู่โล่งๆ นี่นะแห้งเบิด มันบ่กิน เฮ้อ กบลงแล้วพี่น้อง แม่นใส่บ่อนนี่ถืกพี่น้องเอ้ย บัดนี้เพิ่นบ่ได้ใส่บ่อนนี่ แม่นใส่เรียบร้อย กบตัวบักใหญ่นี่ โอ้ย หลุดแล้ว ตัวบักใหญ่นะพี่น้อง มันลงไปแล้ว หลุดไปใหม่ๆ น้ำยังขุ่นอยู่ แล้วก็กบเต้นลงนี่ ตัวบักใหญ่เลย คิดว่าสิถืก บ่ถืกพี่น้องเอ้ย เห็นแต่กบตัวบักใหญ่นี่มันนั่งเบิ่ง มันกินขี้กระเดือนเฮาไปเบิดก่อนเลย แถวนี้คนใส่หลาย บางทีมันก็สลาดเด้ กบมัน ถืกแล้วพี่น้อง ถืกแล้ว โด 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 บ่เฮ็ดโด บ่เฮ็ด ไปแท้ๆ ได้พี่น้องเอ้ย ขนาดนี้ มันตัวใหญ่เด้นี่ โอ้ย ไปแล้วโด ไล่มันโด ไปแล้ว หลุดไปแล้ว ตัวใหญ่อีหลี ส่ำ 2-3 นิ้วพุ้น มันหลุดไปก่อน มันตื่น โดนำ โดแล่นใส่ หลุดไปอีกแหละ หลังนี้เด้ บ่ถืก ไป โดไป ปล่อยไปอีกแล้วตัวหนึ่ง มานำบ่ทันเด้ มันกินหมิ่น มันเลยหลุดซ้ำ เบ็ดกับเบ็ดเก่านี่พี่น้อง มันบ่จักคม อันนี้ก็ใส่บ่ถืก มันเป็นตาคือๆแหน่ก็ถืกแล้วก็หลุดไป ปลาโตใหญ่ๆแหน่ผัดหลุดเนาะ ใส่สองหลังพี่น้องเอ้ย สิถืกจักหลังอยู่บ่ ถืกแล้วโตหนึ่งพี่น้อง โด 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 บ่เฮ็ดโด หลังนั้นบ่ถืก โอ้ย ถืกกบน้อย กบน้อยพี่น้องเอ้ย ถืกกบน้อยอีกแล้ว โตใหญ่แล้วหลุดไป ถืกโตน้อยแล้วอยู่ ใส่ในน้ำข้อนหลังนี่ บ่ฮู้ว่าสิถืกบ่ โดคือบ่สนใจ โดบ่สนใจมันก็บ่ถืกเท่านั้นแหละ เต้นไปเลย ยังบ่ทันกินซ้ำ ตอนเช้าพี่น้องเอ้ย บรรยากาศตอนเช้าเนาะ แม่นยามเกี่ยวข้าวก็ตื่นส่ำนี้ก็มาเกี่ยว แต่ตะเว็นขึ้นก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย อากาศเย็นอยู่เด้ พายุก็บ่มีดอกช่วงนี้พี่น้อง สิไปมีพายุ พายุค่อยๆ หรือว่าฝนค่อยๆ ประมาณ 3-4 มื้อ 5 มื้อต่อหน้าพู้นล่ะพี่น้อง แต่ว่าข้าวเจ้าเฮานี่ติมันบ่ทันก้ม แต่ไฮ่นี่ก็บ่ห่วงเนาะ เพราะว่าน้ำมันยังมีอยู่ เผื่อมันสิแห้งเนาะ ถืกพี่น้องหลังนี่ บ่เฮ็ดโด บ่เฮ็ด มีแต่กบน้อย กบใหญ่จักไปไสเบิดพี่น้องเอ้ย มีแต่ถืกกบน้อยแหม กบใหญ่ลงห้วยเบิดแล้วบ่ แม่นลงห้วยเบิดแล้ว โดโด ไป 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 มาเด้อ มาเด้อ ถืกบ่เนาะ ฮ้องอีดๆแหละพี่น้องเอ้ย ถืกก็ถืกกบน้อยหั้นแหละ แถวนี้มันมักถืกกบน้อย เด้พี่น้อง ถืกกบน้อยอีหลี มีแต่ถืกโตน้อยๆแหม กบน้อย โตใหญ่หนีลงห้วยเบิดแล้วบ่ ใส่แม่นแล้วล่ะ โตน้อยๆ บ่ถืก พี่น้อง ถืกเด้นี่นะ ขาดไปเบิดหมากเลย หักไปเลยนี่ โตใหญ่ถืกนี่พี่น้องนี่ ไปเบิดคันเลยแหม ไปหาเบิ่งดูสูเด็กน้อย หาเบิ่งดูเด็กๆ คันหักเบ็ดเก่าแหม เบิ่งดูมันเต้นจนแปนเบิดนี่ กบใหญ่นี่ ไปเบิดเลย เบ็ดเก่านี่ กบใหญ่ถืกเต้นไปหักไปเลย ขาดไปเบิดคัน หักไปเบิดเลย หลุดไปเลย โอ้ย บ่ไหวดอกนะนี่ มีแต่หักไป เสียหายหลาย ถืกแล้วก็หักไปเลย เบ็ดเก่านี่บ่ได้เรื่อง เสียไปหลายโตแล้วพี่น้องเอ้ย มันหักไป หลังนี้เมื่อคืนนี่ถืก แต่ว่าเช้าบ่ถืก เมื่อคืนนี่เต้นต่อหน้าต่อตา นี่ พี่น้อง หายเบิดเบ็ด แฮงหนักหน่วง โด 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 บักโดเฮ็ดแล้ว อย่าเฮ็ดโด อย่าเฮ็ด โด มา โด โด โอ้ย โดเอาไป เร็วๆ เอาไปมาเบิดเบ็ดเลยติโด โอ้ย มีแต่ไปเฮ็ดเบ็ดหัก บักโดนี่ก็ได้ พี่น้องเอ้ย แสดงว่ากบมันลงห้วยหมดแล้ว มีแต่โตน้อยเลย ถืกก็ถืกแต่กบน้อย เมื่อคืนนี่ถืกหลังนี่เด้ มาตอนเช้าเด้ พี้ ถืกอยู่พี้พี่น้อง นี่เด้ เด้ เช้ามาถืกหลังนี่ มีแต่กบน้อยๆเนาะ กบบ่ใหญ่ นี่เด้พี่น้อง กบก็ได้ โตบ่ใหญ่ปานใด ส่ำนี้ก็ยังพอไคอยู่ กบใหญ่ลงห้วยหมดแล้ว มันเริ่มหนาวเด้พี่น้อง มาเบิ่งหลังนี่ หลังเดียวที่อยู่ในน้ำขอน ถืกอยู่บ่หลัง โดสอง บ่มีกบมากินเลย ตามีนี่ ถืกแล้ว ถืกแล้ว ดีโด ดีโด เฮ็ดดีโด เฮ็ดนี่พี่น้อง ถืกแล้ว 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 นี่ โตธรรมดาส่ำนี้ 2 นิ้ว ไคกว่าตอนกลางคืนอยู่พี่น้อง มาตอนเช้า นี่พี่น้อง ถืกอีกแล้ว นี่ นี่ ถืกอีกแล้ว หลังกับกงๆ แปลกๆ เด้อ คืออยู่ได้ คือถืกหรือคือหลุด โอ้ย พี่น้อง หลุดไปเลย ตัวใหญ่อันนี้นะ เต้นจนหลุดไปเลย โอ้ย พอเถอะ หลุดไปพี่น้องเอ้ย หลุดไปแล้ว โด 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 มีแต่ดีโดมาหาเฮ็ดแต่เบ็ดพี่น้องเอ้ย คือเอาไปในไสทางใดนี่ เอาจากหลังนี่บ่ นี่อันนี้เอาจากหลังนี่ ดึงไปเลย ขาดไปเลย หลังนี้เป็นตาถืกบ่ถืกพี่น้อง หลุดไปแล้ว บ่หมานปานใดดอกพี่น้อง แต่ว่าพอได้กินอยู่ ตัวใหญ่มันหักไปเลย ถืกไปถืกหลังที่มันพลอยเนี่ยพี่น้อง ตัวใหญ่มันถืกหักไป ไปหลายโตเลย หลุดไปหลายโต พอได้อยู่ก็หกเจ็ดโตพอได้กิน แต่ว่ามีแต่ตัวน้อย บ่มีตัวใหญ่ดอกพี่น้อง ตัวใหญ่มันเอาเบ็ดไปเบิดแล้ว มันถืกหลังที่แบบมันพลอยแน่นะ เดี๋ยวให้เบิ่งกบก่อน กบสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พอได้กินอยู่ ก็บ่เสียเที่ยวเนาะ ได้ติดมือมาอยู่ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ติดตามไปรับชมนำกันพี่น้องเอ้ย บักดุกนี่มันเริ่มสิบ่มีประโยชน์แล้วล่ะ บักโดนี่พี่น้องเอ้ย มีแต่ไปเฮ็ด มีแต่ไปหาลักกบเฮาไป ยังสิพยายามกุ้งพี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปต่อไปเนาะ ยามกุ้ง